ทำไมเหรอลูกป้าปุ้มสงสัย
ด่วนพิเศษ
ไม่ใช่ด่วนพิเศษ ชานเมืองบ้านตาคลีด่วนพิเศษไปแล้ว
แล้วนี่ด่วนพิเศษ
บ้านตาคลีกรุงเทพไงลูก สายสายชานเมือง
ที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา โดยสถานีบางส่วนของสถานีอยุธยาตรวจตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงไว้ครบถ้วนและถูกต้อง
ก่อนแม่ นี่คือหัวภาชีใช่ปะ
รถที่ชานชาลาที่สามรถธรรมดาช่วงล่องสายที่สอง
แต่ว่าตรงเนี้ย ขบวนรถด่วนพิเศษ
และโดยสารจากสถานีบ้านนาคีปลายทางกรุงเทพ
เหมือนแน่
รถที่จอดจากอยุธยาได้ตามเวลาครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีครับ ผู้โดยสารเดินทางรถที่นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เรียบร้อยครับ
ตรงนี้ไม่เหมือนขบวนด่วนพิเศษแต่ว่าตรงนี้เหมือนนะ
ค่ะค่ะแต่สังเกตที่นั่งไม่เหมือนนะลูกที่นั่งจะไม่เหมือนกัน
จะมีเนี่ยที่หิ้วด้วย
ใช่ค่ะคล้ายๆรถไฟฟ้า บี ที เอส ใช่ไหมคะ
มีเด็กด้วยอ่ะ
อ่ามีเด็กๆด้วย
อ๋อเนี่ยอันเนี้ยขบวนอันเนี้ยการเมืองอ่ะ การเมืองจะเปิดประตูตรงตรงกลาง
ค่ะ ชานเมืองแต่ละตู้จะมีทางขึ้นลงสองจุดใช่ไหมลูก ขึ้นลงสองจุดนะ สังเกตหนึ่งตู้รถไฟอะค่ะมีประตูสองประตูนะคะนี่ก็มีสองประตูต่อตู้
แต่ว่าส่วนพิเศษอะมีแค่ประตูเดียว
ให้
ไม่มีอะไรแค่
ต่อแล้วเทียบชานชาลาที่สองทางกลางภาคเวลาที่หนึ่งเหลือธรรมดาเที่ยว